ความจริงก็ถูกเปิดเผยแล้วนะครับ หลังจากนักสืบโซเชียลเนี่ยตามหามือมืดปริศนาที่ใช้บัญชีของนักแสดงสาวแตงโมนิดา โพสต์ข้อความที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดนะครับ จนเกิดปมโทรศัพท์มือถือของแตงโม ตอนนี้ใครเป็นผู้ครอบครองอยู่นะครับ หลังจากคุณแม่ภนิดานะครับได้คืนกลับให้ตำรวจแล้วเนี่ยเพียงไม่กี่วัน ก็ได้มีภาพหลุดจากมือถือแตงโมบัญชีโซเชียลมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเลยครับซึ่งทางตำรวจนะครับได้สันนิษฐานว่ามือถือของคุณแตงโมเนี่ยน่าจะมีการส่งไปที่ต่างประเทศ เพราะมีหลักฐานหนึ่งชิ้นที่ตรวจสอบได้นะครับว่ามือมืดปริศนาเนี่ยมีการโอนเงินเข้าบัญชีของบุคคลใกล้ชิด ที่แตงโมเคารพรักจำนวนเงิน สองถึงสาม แสนบาทครับในช่วงที่มือถือของคุณแตงโมเนี่ยไม่ได้อยู่ในการดูแลของตำรวจนั่นเองล่าสุดครับวันนี้เลยนะครับเวลาประมาณบ่ายสองโมงทนายเดชาได้แถลงข่าวด่วนทันทีหลังจากที่คุณแม่นะครับได้ยอมรับและก็บอกว่าโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมเนี่ยอยู่ที่บังแจ็คพร้อมเปิดเผยครับว่ามีเจตนาที่ดีเพราะต้องการค้นหาพยานหลักฐานนั่นเอง
การส่งทางไปรษณีย์นะคิดว่านะน่าจะอย่างนั้นถ้าที่คุณแม่ อ่าแจ้งให้ผมทราบอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
คุณ
และทีนี้คือ
คุณแม่เป็นคนส่งเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นคงดำเนินการด้วยตัวเองทั้งสิ้น
พี่
อืม
โดย
ได้ถามไหมคะว่าทำไมแม่ถึงส่งแล้วเกิดอะไรขึ้นถึงได้รู้จักกับบังแจ็ค
ครับคือบางบังแจ็คเนี่ยก็จะติดต่อมาอย่างคุณแม่ติดต่อบ่อยจนเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม
วันหนึ่งก็โทรกันหลายครั้ง
ค่ะ
จนเป็นเพื่อนสนิทบังแจ็คเนี่ย <coughs> มาแจ้งให้คุณแม่ทราบว่ามีพยานหลักฐานสำคัญที่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าแตงโมถูกฆ่าตาย เป็นคดีฆาตกรรม
กรณีที่มีรายงานว่ามีการซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้ในราคาสามแสนบาทจริงไหมคะ
อืมไอ้เรื่องซื้อโทรศัพท์เนี่ยได้สอบถามคุณแม่แล้วไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้เลย นะครับซึ่งอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่อันเนี้ย คุณแม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องการซื้อขายโทรศัพท์อยากจะรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง นะอยากจะค้นหาความจริงว่าลูกสาวเนี่ย ตายเพราะถูกฆาตกรรมจริงหรือไม่ นะครับแต่ก็เปิดอะไรไม่ได้ มันมีรหัสมีอะไรต่างๆอะไรถึงคุณแม่เราก็ใช้ไม่เป็นก็ไปติดต่อเอ่อ Apple ในประเทศไทยนะครับนะเพื่อดำเนินการในการที่จะเปิดแล้วก็จะกู้ภาพต่างๆบังแจ็คบอกว่าจะจะไปค้นหาพยานหลักฐานมาช่วยคุณแม่คุณแม่ก็อยากจะรู้ ว่าลูกถูกฆาตกรรมจริงหรือไม่ก็เลยหลงเชื่อแล้วก็ส่ง ให้กับบังแจ็คไปนี่คือสิ่งที่คุณแม่เล่าให้ผมฟังนะนะอีกสองวันแม่จะพูดทั้งหมด
อืม
แต่วันนี้คือให้ผมพูดก่อน
ค่ะ
นะก็คือสรุปง่ายๆก็ โทรศัพท์เนี่ยคุณแม่ยืนยันเลยอยู่กับบังแจ็ค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้กิจกรรมอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย
ฝีมือบังแจ็ค
น่าจะเป็นฝีมือบังแจ็คให้คุณแม่บอกนะ
ทั้งเรื่องเฟซบุ๊กเรื่อง ไลน์
ทุกอย่างคิดว่านะครับน่าจะมาอย่างนั้นนี่คือคือเป็นสิ่งที่คุณแม่แจ้งให้ทราบ
ส่วนปมภาพของสองคนที่ยืนอยู่บนหน้าเรือสปีดโบ๊ทในคืนที่เกิดเหตุนั้นนะครับว่าเป็นใครล่าสุดนะครับนายอัจฉริยะได้ออกมาพูดคุยในรายการดังนะครับขอให้คุณหนุ่ม กรรชัยโทรติดต่อกระติกอดีตผู้จัดการของคุณแตงโมนั่นเองนะครับพร้อมถามคำถามคาใจกับโรเบิร์ตว่าได้ปลอบใจกระติกไหมกระติกได้ตอบกลับทันทีนะครับว่าจะปลอบใจเรื่องอะไรล่ะไม่ได้มีเรื่องราวเสียใจอะไรเลยมีแต่คุยกันในเรื่องที่จะเปิดธุรกิจก็แนะนำกันไปนะครับพร้อมขอเปิดภาพบนเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุซึ่งในภาพเนี่ยปรากฏคนอยู่บนหน้าเรือครับทั้งนี้นะครับคุณอัจฉริยะได้ถามกระติกต่อครับว่าใช่กระติกหรือเปล่ากระติกก็ได้ตอบว่าไม่ใช่เธอนะครับเธอนั่งอยู่ข้างล่างเมื่อถามว่าในวงกลมสีแดงที่อยู่ในภาพเนี่ยเป็นใครกระติกเผยว่าเป็นปอและโมนะครับโดยยืนเท้าไหล่กันอยู่และเขาก็ด่ากันเป็นคำหยาบแล้วก็ตะโกนแหกปากใส่กันครับช็อตนี้จำได้แค่นี้ละค่ะในเมื่อมีคลิปชัดเจนว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นทำไมไม่เปิดเผยออกมาเลยจะได้กลัวโดนฟ้องไปทำไมถ้าเห็นชัดว่ามีการฆ่ากันเอามีดกรีดจะมาสนใจเรื่องเวลาทำไมอยู่ถ้าคลิปมันชัดเจนก็รออยู่แล้วนะครับคนไทยทั้งประเทศก็รออยู่เอาออกมาเถอะค่ะด้านคุณหนุ่ม กรรชัยครับได้ถามกระติกต่อนะครับว่าจ่อที่จะฟ้องคุณอัจฉริยะจริงหรือไม่กระติกได้บอกว่าถ้าเกิดเขายืนยันว่าเป็นฆาตกรรมแล้วเราไม่ได้ทำก็ยังเหมือนเดิมครับคนบ้าอะไรจะมากรีดขาแล้วให้เลือดไหลด้านคุณอัจฉริยะก็ได้ตอบกลับกระติกทันทีนะครับว่าปากดีแบบนี้เดี๋ยวเจอกันอยู่แล้วครับล่าสุดครับต่อเนื่องกันเลยนะครับที่รายการคุณหนุ่ม กรรชัยได้เผยนะครับว่าวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับคุณอัจฉริยะเตรียมเข้าแจ้งความคุณกระติกในข้อหาให้การเท็จกับเจ้าพนักงานด้วยครับ จากกรณีที่เพจ Facebook Happy Melon Official นะครับได้โพสต์ข้อความพาดพิงถึงคุณหนุ่ม กรรชัย ว่าที่แก๊งสปีดโบ๊ทห้าคนเนี่ยเจาะจงว่าจะมาออกรายการที่ตนเองเป็นพิธีกรเท่านั้น เพราะว่าน้องของภรรยาของคุณหนุ่ม กรรชัย สนิทกันกับไฮโซปอครับเลยมีการเตรียมคำถามคำตอบกันไว้ก่อนเข้ารายการทุกครั้ง ซึ่งงานนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าคุณหนุ่ม กรรชัยได้แจ้งไปเลยครับว่าคุณเมย์ ปทิดาภรรยาของตนเองเนี่ยไม่มีน้องชาย ไม่มีน้องสาว จะบอกว่าเป็นน็อต วรฤทธิ์ก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าน็อตเนี่ยเป็นน้องของแนนชลิตาคนละคนกันควรไปหาข้อมูลก่อนจะมาพาดพิงถึงใครนะครับส่วนด้านหนุ่มน็อต วรฤทธิ์นะครับก็ได้แจ้งเรื่องดังกล่าวนะครับว่ารู้จักกันกับปอแต่ไม่ได้สนิทเคยสัมภาษณ์เขาแค่ครั้งเดียวในรายการไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันกับคุณแม่พี่เมย์เป็นพี่สาวของคุณพ่อน็อตส่วนพี่สาวของผมเองคือพี่แนนแล้วพี่เมย์มีพี่ชายอีกคนหนึ่งคือชื่อพี่พี่แดนนี่ไม่มีน้องชายเลยนะครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ